นิยายเสียงเรื่องสั้น บังเอิญรักมาเฟียมาดนิ่ง อี พี ที่สอง มาลีตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้า รู้สึกว่าร่างกายระบมไปหมด เธอใช้มือกุมขมับจากอาการปวดหัว ก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองอยู่ในห้องสีขาวแปลกตา แสงสว่างจ้าจากหน้าต่างกระจกบานใหญ่ ทำให้เธอต้องกระพริบตาอีกครั้ง กว่าจะเริ่มปรับให้เข้าที่ได้ก็หลายนาที เธอมองไปรอบๆห้อง ใช้สมองคิดว่าตัวเองอยู่ที่ไหน พอคิดถึงเรื่องเมื่อคืนขึ้นมาได้ ก็น่าเสียทันที หันซ้ายหันขวา ก็เจอกับชายปริศนาที่นอนอยู่ข้างๆ ใครกันนะ จะใช่พวกพันกรหรือเปล่า เพราะภาพสุดท้ายที่เธอจำได้ มีแค่พวกเขาเท่านั้น เมื่อมาลีพิจารณาไปที่ชายวัยกลางคน คนคนนี้รูปร่างสูงใหญ่ ร่างกายล่ำสันเหมือนพวกชอบออกกำลังกาย หนวดเขาถูกไถเป็นลูกทรงสวย ผิวสีน้ำผึ้งเข้ากับใบหน้าคม แม้เห็นแค่ด้านข้าง ก็รู้ว่าดูดีแค่ไหน แล้วก็รอยสักขนาดใหญ่ บนแผ่นหลังนั่นอีก ดูน่ากลัว น่าเกรงขามสุดๆ แต่ที่แย่กว่า คือตอนนี้เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้า และเธอก็เช่นกัน แบบนี้มันหมายความว่ายังไง นี่เธอเสียสาวให้คนแปลกหน้าไปแล้วหรอ หรือว่าพวกไอ้พันกรมันจะขายเธอให้กับผู้ชายคนนี้นะ ถึงจะตกใจและเสียใจแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องทำเวลานี้ คือต้องมีสติ เธอต้องรีบหนีก่อนที่ผู้ชายที่นอนข้างๆจะตื่นขึ้น ภายใต้ผ้าห่ม เธอมองหาชุดที่ใส่เมื่อคืนไม่เจอ แล้วเธอจะออกไปยังไงล่ะ แย่แน่ๆ ยังไม่ทันที่เธอจะคิดอะไรต่อ ร่างหนาที่นอนคว่ำอยู่ ก็พลิกตัวมากอดเธอซะงั้น มาลีตัวสั่นเทา แม้จะนอนหันหลังให้ แต่ร่างเปลือยก็แนบชิด จนรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของผิวหนัง เธอค่อยๆขยับออกทีละนิด แต่อีกฝ่ายกลับดึงเธอมากอดแน่นกว่าเดิม เธอเริ่มคิดทบทวนเรื่องเมื่อคืน มันไม่ใช่ความฝัน มันเป็นเรื่องจริง เธอกับเขาร่วมรักกัน ฤทธิ์ยาปลุกเซ็กทำให้เธอไม่อาจห้ามตัวเองได้เลย ภาคินตื่นตั้งแต่หญิงสาวเริ่มขยับตัว แต่ก็แกล้งหลับต่อ เพราะกลัวเด็กน้อยจะอายแล้วหนีไป รสสวาดกลิ่นคาวสาว ทำเอาเขาหลงไหลแทบบ้า เขามีอารมณ์กับเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งคืน โดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้แต่ตอนนี้ก็เช่นกัน ท่อนเอ็นอุ่นของเขามันเริ่มตื่นตัวขึ้นมาอีกแล้ว ยิ่งคิดถึงเสียงครางเล็กๆเมื่อคืน อารมณ์เขายิ่งพุ่งไปกันใหญ่ เขาก้มดอมดมเส้นผมสีดำขำก่อนจะสอดมือเข้าไปใต้รักแร้ของหญิงสาว บีบคลึงอกนุ่มเบาๆส่งสัญญาณบอกว่าเขาต้องการมีอะไรกับเธออีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นขัดจังหวะความสุขของหนุ่มใหญ่ ทำให้เขาอารมณ์เสีย เขาลุกขึ้นทั้งที่ตัวเปล่าเปลือย ก่อนจะเดินไปหยิบผ้าขนหนูมาพันรอบเอวไว้แล้วเดินไปเปิดประตู มาลีอยากจะมองตามแต่คิดได้ว่าตัวเองโป๊อยู่จึงมุดตัวเข้าใต้ผ้าห่มเหมือนเดิม ว่า เสียงเข้มถามลูกน้องคนสนิทด้วยอาการหงุดหงิดหลังจากเปิดประตู ผมเอาอาหารเช้ากับเสื้อผ้าผู้หญิงที่สั่งมาให้ครับนาย อืมวางไว้แล้วรีบไปซะ อ๋อ บอกเลขาฉันด้วยว่าวันนี้ฉันไม่เข้าออฟฟิศ ได้ครับ อีกอย่างเตรียมรถไว้ให้ด้วย ฉันจะไปส่งเด็กผู้หญิงเมื่อคืน ครับผม มาลีตั้งใจฟังเสียงสนทนาจนเมื่อเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ใจเธอก็เริ่มเต้นแรงขึ้นเพราะทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะมองหน้าเขายังไง พาคินลงนั่งข้างๆเตียงอดยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นหญิงสาวนอนคุมโปง เลยได้แต่บอกเธอผ่านผ้าห่ม ไปอาบน้ำแต่งตัวสิ ฉันสั่งคนเอาเสื้อผ้ามาให้แล้วไอ้ชุดเมื่อคืนมันคงเปียก ใส่กลับไม่ได้หรอก ค่ะ มาลีตอบเสียงสั่นเครือดูท่าว่าชายคนนี้จะเป็นคนใหญ่คนโตมีลูกน้องประจำตัวด้วย เธอกลัวเขาจะฆ่าเธอ จนไม่กล้าโวยวายเรื่องเมื่อคืน คิดแต่ว่าตอนนี้หาทางเอาชีวิตรอดไว้ก่อนดีกว่า เธอหอบเอาผ้าห่มพันตัวเดินไปหยิบชุดที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วเข้าห้องน้ำ ภาคินมองตามแล้วคิดในใจยังจะอายอะไรอีกเมื่อคืนเขาเห็นเธอทุกซอกทุกมุมแล้วแต่ก็ดูน่ารักดี หญิงสาวออกมาอีกทีเขาก็นั่งจิบกาแฟ พลางอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโซฟา เขาเงยหน้ามองเธอในชุดเสื้อยืดกางเกงวอร์มดูทะมัดทะแมงสมวัย แล้วยิ้มที่มุมปากหน่อยๆมานั่งนี่สิ มาลีนั่งลงฝั่งตรงข้ามชายหนุ่มอย่างกล้ากลัวๆเขาเหลือบมองเธอนิดหน่อยก่อนจะย้ายตัวเองมานั่งข้างๆ เอื้อมแขนไปโอบร่างบางให้มาใกล้ๆหญิงสาวขยับตัวตามอย่างว่านอนสอนง่าย ชื่อล่ะ อะไรนะคะ มาลีถามกลับเพราะเธอไม่แน่ใจในคำถามเท่าไหร่ เธอชื่ออะไร มาลีค่ะ บ้านล่ะ คะ บ้านอยู่ที่ไหนฉันจะได้ไปส่งถูก เออดอนเมืองค่ะ อืมไม่ไกล หนู หนูกลับเองได้ค่ะ ไม่ต้องไปส่งก็ได้ จะดีเหรอ เธอลืมเรื่องเมื่อคืนไปแล้วเหรอ เปล่าค่ะ แต่ แต่อะไร คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบหนูก็ได้ หนูโง่ไม่ทันเพื่อนเอง หนูรู้ตัวดี งั้นเหรอ เธอยอมง่ายไปนะ ถ้าไม่เจอฉัน เธอจะเป็นยังไงรู้หรือเปล่า หญิงสาวพยักหน้า เธอรู้ดีทุกอย่าง แต่ยังไงซะ ฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วย ทั้งๆที่ฉัน น่าจะเป็นคนที่ช่วยเธอไว้แท้ๆ แต่ฉันกลับมาทำเรื่องร้ายซะเอง นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอมันช่างยั่วเกิน น่ารักเกินห้ามใจจริงๆ เออ หนูไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป มาลีก้มหน้าหงุดอายแสนอาย มันก็เป็นที่ฤทธิ์ยาแหละ แต่ฉันชอบนะ ภาคินพูดไปยิ้มไป ชอบท่าทางเอียงอายของหญิงสาว เห็นแล้วอยากจะขย้ำอีกหลายหลายที แต่ก็กลัวว่าหญิงสาวจะช้ำไปเสียก่อน จึงต้องหักห้ามอารมณ์ตัวเองไว้ เอาเป็นว่าฉันเป็นสามีเธอแล้ว ถึงจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด หรืออะไรก็ช่าง ฉันควรมีสิทธิ์รับผิดชอบเธอ แต่เราไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ แล้วยังไง คุณจะรับผิดชอบหนูยังไงคะ เดี๋ยวก็รู้ แต่ตอนนี้ทานอะไรหน่อยเถอะ จะได้มีแรงเดิน ฉันจะไปอาบน้ำก่อน ไม่ต้องคิดหนีไปไหนล่ะ ข้างนอกนั่นลูกน้องฉันทั้งนั้น ภาคินโน้มใบหน้า สบตาหญิงสาวใกล้ๆ หอมแก้มเธอเบาๆก่อนจะเดินจากไป มาลีได้แต่นั่งหน้าแดง รู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัว รถเบนซ์คันหรูเลี้ยวเข้าย่านชุมชนหลังวัด ภาคินนั่งเบาะด้านหลังโดยมีมาลีนั่งเคียงคู่ตัวเก่งไปหมด รถมันเข้ามาได้แค่นี้ครับนาย มานัสลูกน้องคนสนิทหันมาบอกเจ้านาย หลังจากจอดรถ ภาคินที่นั่งนิ่งมาตลอดทาง เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่สะดุ้งนิดหน่อย ก่อนจะปรับสีหน้าเป็นปกติ ถึงจะเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว แต่เรื่องที่จะไปคุยกับทางพ่อแม่ของหญิงสาว ก็ทำให้เขาลำบากใจไม่น้อย เออ ส่งหนูแค่นี้แหละค่ะคุณ มากกว่านี้หนูต้องเป็นขี้ปากชาวบ้านแน่ๆ แค่กลับบ้านเช้าพ่อกับแม่ก็คงตามหาตัวกันจ้าละวันแล้ว ถ้ารู้ว่ามีผู้ชายมาส่งด้วย ท่านคงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เอาเถอะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียหน้าหรอก พาฉันไปหาพ่อแม่เธอสิ จะไปจริงๆเหรอคะ มันต้องเดินเข้าซอยไปอีกลึกนะคะ มาลีพางชี้นิ้วให้หนุ่มใหญ่ ดูทางเดินที่เข้าไปได้แค่รถมอเตอร์ไซค์กับจักรยาน มีคนเดินเข้าเดินออกเป็นระยะ เธออยู่ในนั้นเหรอ ใช่ค่ะ บ้านหนูอยู่ติดคลองน้ำเน่า เดินเข้าไปอาจจะเหม็นหน่อยนะคะ คุณจะทนได้เหรอ ต้องได้สิ เธอยังอยู่ได้เลย ก็ ก็หนูชินแล้วนี่คะ ภาคินเห็นเด็กสาวทำท่าทางน่ารักเจียมเนื้อเจียมตัว เขาตกในมนต์เสน่ห์เล็กน้อย ก่อนจะสะบัดหน้าเรียกสติ ได้แต่คิดว่าสาวน้อยร้อนแรงเมื่อคืน ทำไมตอนนี้ดูน่ารักกว่าเดิมอีกนะ หรือรสนิยมของเขาจะชอบเด็กอ้อๆเข้าให้แล้ว มาลีพาหนุ่มใหญ่ลัดเลาะมาตามตรอกเล็กๆ คนที่เดินสวนไปมาก็มองเขากับลูกน้องแปลกๆ คงเพราะการแต่งตัวด้วยสูทหรูราคาแพง กับหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาแน่ๆ คิดได้แบบนั้นเขาก็เดินอกผายไหล่ผึ่ง เก๊กหน้าหล่อกว่าเดิมเข้าไปอีก มาลีไม่มีทีท่าตอบรับอันใดกับการกระทำนั้น เธอครุ่นคิดเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้ามากกว่า แกหายไปไหนมาฮะยายลูกไม่รักดี เสียงโวยวายของพ่อผู้แก่ชรามากแล้ว นั่งซดเหล้าเมาไมาอยู่บนแคร่หน้าบ้าน ตั้งแต่เช้าตรู่ พร้อมกับแม่บังเกิดเกล้าที่ออกมาเห็นลูกสาว แล้วกระโดดกอดด้วยความห่วงใย ไปไหนมาลูก แม่เป็นห่วงแทบแย่ โอ้กันเข้าไป ลูกมึงไปทำงามหน้ามาแล้วล่ะสิ ไปกับผู้ชายมาใช่ไหม อีกหน่อยก็ท้องไม่มีพ่อ เหมือนแม่มึงนั่นแหละ โมโหเว้ย ตบซะดีไหม ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ยังไม่ทันที่มาลีจะตอบ พ่อก็หันมาหาเรื่อง และทำท่าจะซ้อมเธอกับแม่อีกแล้ว ดีนะที่พาคินเข้ามาห้ามไว้ก่อน ใครวะ อย่ามาเสือกเรื่องครอบครัวนะเว้ย พาคินจับมือชายแก่ไว้ แล้วหันหน้ามาทางหญิงสาว นี่พ่อเธอเหรอมาลี มาลีพยักหน้าทั้งน้ำตา พาคินยิ่งมองยิ่งสงสารสาวน้อยจับใจ นี่คงเป็นเรื่องปกติที่เธอจะต้องเจอทุกวันแน่เลย เขาต้องช่วยภรรยาของเขาให้ออกจากวังวนนี้ให้ได้ เขาปล่อยมือลงช้าๆ ทำหน้าขึมใส่ ทำให้พ่อของมาลีลดความเกลี้ยกล่อมลง ไม่ใช่เพราะพาคินคนเดียวหรอก แต่เพราะลูกน้องกล้ามใหญ่อีกสองคน ที่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังต่างหาก นี่ใครเหรอลูก แม่เอ่ยถามได้ตามใจมาลีมาก เพราะถึงจะอยากตอบ แต่เธอก็ไม่รู้จะตอบยังไง เธอไม่รู้แม้แต่ชื่อเขาด้วยซ้ำ ผมเป็นสามีของเธอครับ พาคินตอบหน้านิ่ง แม่ทำท่าทางตกใจมองมาลีที มองพาคินที หมายความว่ายังไงเหรอลูกบอกแม่สิ ก็ก็หมายความตามที่เขาพูดค่ะแม่ นั่นไงบอกแล้ว ลูกมึงมันแพทย์สยาอุก ว่าที่พ่อตาปิดปากแทบไม่ทัน เมื่อลูกน้องหุ่นล่ำบึกทำท่าไม่พอใจคำที่เขาพูด ผมขอพูดเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมารับลูกสาวคุณไปอยู่ด้วย อะไรนะ สองแม่ลูกอุทานด้วยความตกใจก่อนจะหันมองหน้ากันแบบงงๆผมยอมรับว่าเมื่อคืนผมมีอะไรกับมาลีจริงและพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างผมสัญญานะครับว่าจะส่งเสียและเลี้ยงดูเธออย่างดีไม่ให้ลำบากเลยคุณแม่ไว้ใจได้ แม่ของหญิงสาวน้ำตาคลอเบ้าทั้งดีใจที่ลูกมีคนมาดูแลแต่ก็ต้องตกใจที่อยู่ๆลูกสาวคนเดียว ต้องมาห่างไปแบบกระทันหัน คุณไม่ถามหนูมั่งเหรอคะว่าหนูเต็มใจให้คุณรับผิดชอบหรือเปล่า มึงยังจะเลือกได้อีกเหรออีมาลีมึงไม่ใช่ของฟรีนะ เสียตัวให้เขาแล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบถูกแล้ว มึงจะให้พ่อแม่เสียหน้าไปมากกว่านี้อีกเหรอ ไปอยู่กับเขาเลย ว่าแต่คุณลูกเขย มันต้องมีค่าสินสอดหน่อยนะค่าเลี้ยงดูเข้าใจใช่ไหม ว่าที่พ่อตากระหยิ่มยิ้มย่องเมื่อคิดได้ว่าตัวเองต้องได้ค่าเลี้ยงดูลูกสาวจากลูกเขยคนนี้แน่นอนไม่มากก็น้อย หนุ่มใหญ่มองชายชราที่เห็นแก่เงินคนนี้แล้วส่ายหัว ขายลูกกินแท้ๆ เขาได้แต่คิดแอบสงสารมาลีจับใจส่วนมาลีก็พูดอะไรไม่ออกเมื่อบิดาพูดถึงขนาดนั้นเธอคงต้องยอมรับชะตากรรม พาคินส่งซิกให้ลูกน้องลูกน้องพยักหน้ารับทันทีก่อนจะหยิบซองสีน้ำตาลมอบให้แม่ของมาลี เมื่อพ่อเห็นเข้าจึงคว้ามาเปิดดูก่อน ซึ่งในนั้นก็มีเงินจำนวนห้าปึกปึกละหนึ่งแสนบาท พ่อมาลีตาโตขึ้นทันทีหันมาพูดกับพาคินด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป ลูกเขยนี่ใจมันกว้างเว้ย ให้เงินมันตั้งเยอะตั้งแยะ ไปไปแม่มึงรีบพาลูกไปเก็บเสื้อผ้าไป ชายชราดันตัวแม่มาลี เข้าบ้านไปด้วยความเร่งรีบโดยเกรงว่าชายหนุ่มจะเปลี่ยนใจแล้วเอาเงินคืนไปเสียก่อน แล้วจัดแจงหาเก้าอี้มาให้พาคินนั่งอย่างดี มาลีก้มกราบที่เท้าของแม่ด้วยน้ำตา ก่อนที่แม่จะลงมาสวมกอดเธออีกเป็นครั้งสุดท้าย หนูไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน หนูถึงจะได้กลับมาอีก หนูอยากดูแลแม่มากกว่าทิ้งแม่ไว้แบบนี้ ไม่เป็นไรลูก ถึงพ่อพลเขาจะร้ายแค่ไหน แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ช่วยแม่ดูแลลูกมาตั้งเยอะ แม่คงต้องอยู่ดูแลเขาไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ มันเป็นเวรเป็นกรรมของแม่เอง ลูกไปอยู่กับคุณเขาทำตัวดีๆนะ อย่าดื้อมาก งานบงงานบ้านที่แม่สอนก็ทำให้มันดี ถ้ามีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมแม่บ้าง แม่คงคิดถึงหนูมากๆแน่ ค่ะแม่ หนูจะมาหาแม่บ่อยๆ หนูรักแม่นะคะ อืม ไปเถอะ คุณเขารอนานแล้ว ค่ะ สองแม่ลูกเดินออกมาก็พบเพื่อนบ้านหลายคนยืนรายล้อมพ่ออยู่ ด้วยความที่พ่อของมาลีอยากอวดลูกเขยไฮโซให้ทุกคนได้รู้ทั้งตรอก พาคินได้แต่ยิ้มเจือนเจือนทำตัวไม่ถูก ลูกเล็กเด็กแดงวิ่งกันเกลื่อนยังกับมีงานวัด จับใจความได้ว่ามาลีนั้นโชคดีได้ผัวรวย แล้วค่ำคืนนี้คงมีงานฉลองใหญ่ ที่ลูกสาวตาพลได้ผัว พาคินและมาลีกล่าวลาทุกคนก่อนจะเดินออกมาขึ้นรถ ได้ก็ป่าไปเกือบชั่วโมง พาคินทั้งร้อนทั้งเหนื่อย ก็แสดงอาการหงุดหงิดออกมา ทำให้หญิงสาวที่เป็นคนเงียบเงียบอยู่แล้ว ก็เงียบเข้าไปอีก เธอยังกลัวและสับสนอยู่ เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก ก่อนจะกลับเข้าคอนโด ภาคินก็แวะซื้อเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้เต็มไปหมด รวมทั้งโทรศัพท์ด้วย พามาลีไปทานข้าวในที่หรูๆ เพื่ออยากให้เธอได้ผ่อนคลาย แต่หญิงสาวก็ยังนิ่ง จนเขาเริ่มห่วงหนัก คิดหาทางให้เธอยิ้มออกมาสักนิด เมื่อเข้ามาในห้อง ภาคินก็ถามด้วยความสงสัย เธอกลัวฉันเหรอ เปล่าค่ะ หนูแค่คิดถึงแม่ เราไม่เคยห่างกันเลย ฉันอนุญาตให้เธอกลับไปหาแม่ได้นะ อาทิตย์ละครั้ง จริงเหรอคะ มาลีถามด้วยความดีใจ จริงสิ เธอเห็นฉันเป็นคนใจดำขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าค่ะ เพียงแต่คุณยังไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองให้หนูได้ฟังบ้างเลย เออ หนูไม่ได้จะซักไซ้ไล่เลียงให้คุณรำคาญนะคะ แต่หนูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลยจริงๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วนะ เราคงต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นเธอขยับเข้ามานั่งใกล้ๆฉันสิ เราจะได้คุยกันถนัดถนัด มาลีลุกขึ้นจะขยับเข้าไปนั่งข้างๆหนุ่มใหญ่ แต่เขากลับดึงเธอให้มานั่งที่ตักแบบไม่ทันตั้งตัว จนร่างบางสิทลาเข้าอ้อมกอดภาคินเต็มๆ เธอตกใจ เพราะหน้าเขากับหน้าเธอห่างกันแค่คืบ เขายิ้มที่มุมปาก เพราะชอบเวลาที่มาลีเอียงอาย ดูไร้เดียงสาดี แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวให้มาลีฟัง ฉันชื่อภาคินนาคลิน เป็นเจ้าของธุรกิจผับบาร์ ร้านอาหาร โรงแรมขนาดเล็ก อายุ สามสิบเก้า ปี เกิดปีจอ มีพี่น้องสองคน เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด จบปริญญาตรีนิติศาสตร์ ฉันมีลูก แฟนฉันเสียนานแล้ว พ่อแม่ยังอยู่ครบ แค่นี้แล้วกัน เอาแบบย่อๆไปก่อน เขาเล่าไปสบตาเธอไปพลาง มาลีอึ้งๆงงๆ ไม่เป็นอันฟังที่เขาพูด นั่งตัวเกร็งไปหมด ถึงจะผ่านคืนเร่าร้อนมาด้วยกัน แต่เธอไม่ได้คุ้นชินกับการใกล้ชิดผู้ชายมากขนาดนี้ ภาคินเอื้อมมือไปจับคาง หญิงสาวให้หันหน้ามาสบตาเขาตรงๆ ส่งสายตาให้เธอได้รู้ว่าเขาคิดกับเธอยังไง เขาไม่รู้ว่าตอนนี้คือรักหรือหลง แต่อย่างน้อยๆ ความรู้สึกที่อยากดูแลเธอนั้น มันออกมาจากใจจริง มาลีหลับตาปี พอคิดว่าเขาจะจูบ แต่ภาคินมองเฉยๆ แล้วก็ยิ้ม เขาหอมหน้าผากเธอเบาๆไปทีนึง เขาคงต้องใช้ความอดทนอย่างมากมาย พอรู้ว่าสาวน้อยอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก แต่ไม่สามารถแตะต้องได้ คืนนี้แตกต่างจากเมื่อคืน เขาอยากได้ความเต็มใจมากกว่าฝืนใจ คงต้องให้เธอสบายใจมากกว่านี้ก่อน เธอนอนในห้องแล้วกัน ฉันจะนอนโซฟาเอง แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันอยากให้เธอสบายใจ ไม่ต้องคิดมาก ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอตัวนะคะ มาลีรีบลงจากตักของเขา ใบหน้าร้อนวูบวาบไปหมด ขนข้าวของที่เขาซื้อให้แบบเก้ๆกังๆ เดินเข้าห้องไปด้วยความเขินอาย ติดตาม อี พี ที่สาม ได้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามารับฟังค่ะ